ครับพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับมื้อนี้ได้เฒ่ามานะครับ มื้อนี้จะมารีวิวกินลาบเทานะครับน่าจะเฮ็ดแล้วไวอยู่เพราะว่า อันนี้ก็ค่ำแล้วครับถ้าเฮ็ดแล้วค่ำก็อาจจะบ่ได้รีวิวนะครับมันมืดนะครับนี่ครับซื้อเทามานะครับสามสิบบาทนะครับ นี่ครับเทาแบบงามๆเลยนะครับเราต้องลวกก่อนนะครับต้มก่อนนะครับอันดับแรกต้องรีบล้างมันจะมืดเนาะครับเนาะเพราะว่าครั้งก่อนนี่ล้างบ่เกลี้ยงนะครับมันมีใบไม้เนาะครับก็เลยบ่ได้ อ่าถ่ายนะครับแต่ว่าได้กินอยู่แซ่บๆนะครับนี่ครับผมมื้อนี้จะมากินลาบเทานะครับ อืมตำปลาทูครับ อืมอันนี้ก็ต้มน้ำปลาแดกไว้แล้วครับนี่ต้มน้ำปลาแดกนะครับ นี่ก็ต้มน้ำร้อนไว้ลวกเทาครับ <laughs> อันหัวหยังน้อ หัวคือว่าเทาอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งเอาน้ำปลาแดกคนให้ก่อน เอาคนคนให้ปลามันละลายเอาคน
โอ้ย
ว่าตาขอโทษ
เว้ย อ้าวหดกันนะครับบาดปลาแดกหดกันนะบาดนี้
คนมาเที่ยวมา
ให้ปลาแดกหดพอครัวแล้วครับบาดนี้
ขึ้นแล้ว
ก่อน
คนมาเนี่ย
โอ้นี่ครับลาบเทาเด้อมื้อนี้ คือสิได้ถ่ายอยู่ครับถ่ายรีวิวกินลาบแต่ว่าน้ำบ่หลายบ่
บ่ เพราะว่ามันบ่ทันใส่เกลือกับบักถั่วเด้อบัดนี้ บักถั่ว บักแข้ง บักเขือ
น้ำปลาแดกบ่ได้ใส่เบิดตั่ว
บ่
เพราะมีก้นมันอั่น
อันอิหยังเกาะตะไคร้
อืมตะไคร้นำโอ้ได้หลายอยู่เด้อครับลาบเทา ลาบผักครับเทาก็สิบ่หลายปานใดเนาะแต่ว่า นี่ครับ
พอละ ชิมเบิ่งบัดนี้ ชิมเบิ่งติล่ะ อ้าวบ่ให้บ่ให้กูกลัว
อืมข้าวคั่วพริกแล้ว
ว่าจะเป็นห่วงเว้ยโหเรือดีเนาะ
ตอนนี้อยากพริกพัดลมนะมันจะบูๆข้าวเดียว พริกครับ
พอแล้วนะมันสิเผ็ดเนาะ
อืมอืม เน้นข้าวคั่วหลายๆ อืม สองช้อนนี่
พอละ ชูรสอันนี้ก่อน พอไป
อืมอือๆๆๆ
พอละ ชิมกันเลยพอละ คนจั่งซี้ติล่ะค่ะ เออ แค่นั้น
ถ้าเป็นปลางางเหี่ยลงนี่บ่ได้กินนี่สิว่าจั่งใดน้อ
เอาหม้องมหัวเลย
ได้กินหม้อคัก
เชื่อมันกันนะเชื่อมันกัน
เอาเจ้าของซิมนี่ นี่ครับลาบเทาก็สิได้กินครับหลายขั้นตอนแรงครับเก็บเหงื่อน่ะโดนแรงนะครับ
บ่เฮ็ดบ่ยากขี้เหงื่อที่หลาย
อืม แต่ว่าเทาถ้าเราต้มมันก็สิบ่เป็นเส้นปานใดหรอกครับแต่ว่าเราเอากลิ่นมันเนาะเอารสชาติ นะครับ แซ่บส่ำเที่ยวก่อนบ่
เดี๋ยวก่อนเทียบอันนี้สับอยู่ พอดี
โอเคบ่แซ่บแล้วครับโอเคครับลาบเทาแซ่บๆนำกันนะครับมื้อนี้ครับนี่ครับ
ใช่อยู่บ่บักแขก
ใส่
บักแขก
เออพอแล้ว นี่ครับแซ่บๆครับมื้อนี้นะครับนี่ครับลาบเทาเนาะครับลาบเทาสุกครับ